สวัสดีครับ พบกับผมนะฮะธนพัฒน์จัดเต็มนะฮะกับรายการ CCI News วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะฮะเรามาอยู่ที่ on location นะครับ วันนี้เราอยู่ที่อาคารโพวิจิตรนะฮะที่สำนักงานใหญ่ดอนเมืองอาคารแห่งใหม่สำนักงานแห่งใหม่ของ CCI ของเรานั่นเองต้องบอกว่าใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วนะฮะที่เรานะฮะจะได้มาใช้สำนักงานแห่งใหม่ แล้วก็เปิดสำนักงานแห่งใหม่ใช้อย่างเป็นทางการกัน ซึ่งตอนนี้เองนะฮะที่ผมดูอยู่ก็เป็นชั้นล่างนะฮะคือชั้น 1 ตอนนี้อยู่ที่ชั้น2นะฮะที่ชั้นล่างชั้น 1 ตอนนี้ยังลงไปไม่ได้เพราะว่ากำลังพ่นสีนะฮะตัวเคาน์เตอร์นะฮะแล้วก็ประดับคริสตัลกันอยู่นะฮะก็เป็นพื้นที่ชั้น1นะฮะตรงที่พื้นที่ชั้น1เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นโซนต้อนรับนะฮะโซนที่จะเข้าไปซื้อสินค้าสั่งสินค้านะฮะจะมีทั้ง reception แคชเชียร์แล้วก็มีstock store นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปนะฮะสอบถามข้อมูลนะครับไปสั่งซื้อสินค้าหน้าเคาน์เตอร์ แล้วก็สามารถที่จะรับสินค้าหน้าเคาน์เตอร์ได้นะครับก็เป็นโซนต้อนรับนะครับด้านหน้าก็จะมี showcase ของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับพอขึ้นมาชั้น 2 ตรงนี้ฮะต้องมาที่ผมเลยนะครับเพราะว่าที่ชั้น 2 ตรงนี้นะฮะที่เห็นอยู่นะฮะเป็นพื้นที่ของบริเวณชั้น2เนี่ยนะครับเราใช้เป็นพื้นที่สำหรับบริการสมาชิกนะฮะซึ่งเดี๋ยวตรงนี้นะฮะพื้นที่ตรงนี้เราจะเนรมิตนะฮะเนรมิตให้เป็นชุดโซฟานะฮะหรูหราเลยนะครับไว้สำหรับในการเจรจาธุรกิจนะฮะเจรจาธุรกิจเพราะว่าช่วงนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของสมาชิกนะฮะที่ เข้ามาสมัครสมาชิก หรือว่าจะมาพูดคุยธุรกิจกัน ก็สามารถที่จะขึ้นมาบริเวณล็อบบี้ชั้น2เรียกว่าล็อบบี้ชั้น2นะครับก็จะเป็น เห็นในรูปแบบที่เห็นในรูปเลยนะฮะสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ถัดมานะฮะทางด้านนี้นะฮะถัดมาด้านนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของที่เป็นออฟฟิศนะของ back office ของ CCI ก็คือพนักงานของ CCI นะฮะก็จะทำงานที่ชั้น 2 ด้วยเช่นกันก็จะมีประตูนะฮะประตูกระจกสแกนนะครับเพื่อที่จะให้พนักงานนั้นได้เข้าไปใช้งานในส่วนของโซนนี้นะฮะก็จะเป็นของโซนพนักงานทั้งหมด แล้วก็จะมีห้องประชุมให้ได้ใช้ด้วยนะครับส่วนทางด้านของ มุมนี้นะฮะมุมนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นมุมสำหรับในเรื่องของการเช็คข้อมูลนะฮะเรื่องของคะแนนรายได้นะครับต่างๆ เรื่องของสายงานต่างๆ ก็จะมีคอมพิวเตอร์นะฮะตั้งไว้นะครับที่จะสามารถเข้าใช้งานระบบนะครับก็ นักธุรกิจนะฮะก็สามารถเข้ามาใช้งานระบบของเราได้ที่ตรงมุมนี้ได้ด้วยเช่นกัน ก็มีกั้นคอกกั้นคูหากันให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ตรงนี้เป็นพื้นที่บริการของชั้น 2 เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูชั้น3ฮะชั้น 3 น่าตื่นเต้นมากนะฮะชั้น 3 เป็นอะไรบ้างตามผมมาชั้น 3 เลยครับ ก็ขึ้นได้2ทางนะฮะจะขึ้นทางบันไดก็ได้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วเราก็มีลิฟต์นะฮะให้บริการนะฮะมีลิฟต์ให้บริการด้วยนะครับก็มีทั้งหมดนะครับ4ชั้นด้วยกันอาคารชั้น3นะครับชั้น3ที่ผมบอกไว้นะครับก็คือจะเป็นชั้นที่เรียกว่าเป็นห้อง training และห้องประชุมนะครับซึ่งห้อง training และห้องประชุมของเรานะครับมีทีเด็ดอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับอันดับแรกเดี๋ยวพามาดูทางด้านนี้ก่อนนะด้านนี้นะฮะ จะเป็น ห้องประชุมนะฮะเรียกว่าเป็นห้องประชุมอเนกประสงค์นะครับก็จะเป็นโต๊ะนะฮะสามารถที่จะนั่งประชุมนะครับทีมงานได้ทั้งหมดเลยนะครับก็มีห้องประชุมให้ได้ใช้ประมาณ3ห้องด้วยกันนะฮะเป็นห้องอเนกประสงค์ประชุมอเนกประสงค์นะครับก็สมาชิกสามารถเข้ามาใช้งานได้นะครับส่วนทางด้านนี้นะฮะสำคัญมากที่เห็นกระจกนะฮะฝ้าๆอยู่ตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าห้อง training นะห้อง training นะฮะซึ่งห้อง training ของเราเนี่ยนะครับมี3ห้อง3ไซส์มีอะไรบ้างเข้าตามผมมาเลยฮะ นี่แหละครับ สำหรับห้องแรกนะฮะห้องแรกต้องบอกว่าไซส์นี้นะฮะห้องไซส์ติดถนนนะฮะเป็นห้องไซส์ใหญ่นะฮะไซส์ใหญ่ก็สามารถที่จะรองรับนะฮะสมาชิกที่เข้ามา training นะครับได้ถึง40คนนะฮะห้องนี้40คนมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัยครบถ้วนนะฮะรวมทั้งมีสายแลนมีปลั๊กไฟนะครับมีวิวนะฮะด้านข้างนะฮะอันนี้ก็คือห้องบริการของตัว training ห้องใหญ่นะฮะห้องต่อไปนะฮะห้องต่อไปมีห้องใหญ่แล้วเราก็มีอีกห้องหนึ่งนะครับก็คือห้องที่เป็น ห้องขนาดกลางนะฮะห้องขนาดกลางซึ่งห้องขนาดกลางนี่นะครับก็สามารถที่จะรองรับสมาชิกนะครับได้ประมาณ20ท่านนะฮะประมาณ20ท่านก็มีทั้งเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องเสียงอุปกรณ์นะครับครบครันสายแลนนะครับปลั๊กไฟนะครับก็สามารถที่จะใช้บริการได้มีรูปให้ดูด้วยนะครับว่าห้องนี้พอเสร็จแล้วเป็นยังไงนะฮะก็ดูตามรูปที่ผมขึ้นให้ด้วยก็ได้นะครับเอาละครับนี่ห้องขนาดกลางนะครับแล้วก็มีอีกห้องนึงนะครับขออนุญาตไม่ได้เข้าในห้องแล้วกันนะครับเพราะว่ามีของค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าห้องนี้จะเป็นห้อง training นะฮะเรียกห้อง training ไซส์เล็กนะฮะแต่ไซส์เล็กก็คือ8คน10คน12คนสามารถใช้งานห้องนี้ได้เลยนะครับก็รวมกลุ่มกันมามีการ training สินค้าหรือว่าจะมาเรียนออนไลน์นะครับก็สามารถที่จะมาใช้บริการห้องนี้ได้ด้วยเช่นกันครับก็มี3ขนาดนะฮะเล็กกลางใหญ่มีให้เลือกใช้นะครับอุปกรณ์บอกแล้วว่าทันสมัยใช้จอ LED ทั้งหมดแล้วขนาดสูงเกือบเท่าผมเลยเห็นไหมฮะขนาดใหญ่มากนะครับนี่ก็คือห้อง training ของเราในชั้นที่3นั่นเองเอาละครับห้องที่3ชั้น3นะครับต้องบอกว่าเป็นโซนที่ใช้สำหรับการบริการสมาชิกนะฮะบริการสมาชิกก็สามารถที่จะมาใช้งานกันได้นะครับทั้งห้องประชุมและห้อง training ห้องที่3นะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ของเรานะครับที่ชั้น4กันบ้างนะครับว่าห้องชั้น4ของเรานะฮะคืออะไรตามผมขึ้นมาได้เลยครับ นี่แหละครับ อย่างที่บอกนะฮะเรามีลิฟต์3ตัวนะฮะเวลาที่เรามีงานมีการจัดงานเกียรติยศต่างๆนะครับก็สามารถที่จะใช้บริการห้องนี้ได้ด้วยนะครับพอขึ้นมาที่ชั้น4นะครับชั้น4ทั้งหมดเลยนะฮะต้องบอกว่าชั้น4ทั้งหมดเลยนะครับทั้งชั้นเลยนะครับเรียกว่าเป็นห้องประชุมอเนกประสงค์ขนาดใหญ่นะครับด้านหน้าห้องประชุมเนี่ยนะครับก็จะเป็นโซนของเรียกว่าเป็นฟอยเย่นะครับที่จะมีเวลารับประทานอาหารว่างนะครับด้านหน้าเป็น showcase ต่างๆของ CCI ก็มีพื้นที่ด้านหน้าห้องประชุมนะครับแล้วก็เข้ามาสู่พื้นที่ของในห้องประชุมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาอ่านข่าวนะฮะCCI News ของเรากันในห้องประชุมใหญ่กันเลยนะฮะจัดโต๊ะไว้เตรียมเรียบร้อยนะครับก็เป็นห้องประชุมนะครับต้องบอกว่าเป็นห้องประชุมขนาดเนี่ยให้ดูก่อนนะเป็นห้องประชุมไซส์ที่เรียกว่าเป็นห้องประชุมที่สามารถจุคนได้ประมาณ800 คนนะฮะพร้อมๆกันนะครับแล้วก็เวลามีจัดงานเกียรติยศต่างๆเนี่ยตอนนี้เราก็ใช้ห้องประชุมของเราเองมีระบบทุกอย่างพร้อมจอ LED ขนาดใหญ่นะครับระบบเครื่องเสียงจัดเต็มจัดแน่นอย่างแน่นอนนะครับอย่างที่บอกไปคือผมพาทุกท่านนะฮะมารู้จักกับอาคารสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ที่ต้องบอกว่าความคืบหน้าตอนนี้นี่แทบจะ 95-96% แล้วครับอีกไม่กี่อึดใจนะครับคิดว่าไม่น่าถึงเดือนแน่นอนนะครับเราก็จะได้ใช้อาคารสำนักงานใหญ่ดอนเมืองกันแล้วนะครับแล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้นะฮะจนถึงวันที่ผมรายงานข่าวเนี่ยสามารถเข้ามาได้แล้วนะครับท่านที่ต้องการนะฮะได้รับความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อสินค้านะฮะอยากจะมาซื้อสินค้าหน้าเคาน์เตอร์นะครับก็สามารถมาติดต่อกันได้ที่สำนักงานแห่งใหม่แล้วต้องบอกว่าที่อาคารพุทธวิชาลัยนะครับตอนนี้เราย้ายสำนักงานเรียบร้อยแล้วนะครับที่สำนักงานนั้นนะครับพุทธวิชาลัยเราปิดให้บริการไปแล้วนะครับปิดให้บริการไปแล้วนะครับตอนนี้เราย้ายทั้งหมดนะฮะย้ายทั้งหมดมาที่อาคารสำนักงานใหม่นะครับที่ดอนเมืองกันเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็สามารถที่จะ เดินทางนะครับจะมาซื้อสินค้านะครับก็สามารถมาซื้อสินค้ากันได้นะครับที่สำนักงานใหญ่ดอนเมืองนะครับอยู่ตรงไหนนะฮะอยู่ตรงไหนก็เลยสนามบินดอนเมืองมานิดนึงครับถ้าขับมาจากลาดพร้าวนะฮะขับตรงมาเส้นวิภาวดีนะฮะถ้ามาจากสำนักงานเก่านะฮะสำนักงานที่พุทธวิชาลัยนะครับก็เลี้ยวขวามานะครับเส้นวิภาวดีนะครับเรียบร้อยแล้วก็ เลยดอนเมืองมานิดนึงนะครับสังเกตง่ายๆนะครับก็คือ ซอยวิภาวดีนะฮะ45 ระหว่าง 45 กับ 47 อยู่ตรงกลางนะก็เรียกว่าปากซอยจะเขียนว่าซอยย่าเหลียงนะฮะซอยย่าเหลียงนะครับตรงกลางนะครับก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยอาคารเราอยู่ติดถนนเลยนะฮะติดถนนเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเดินทางสะดวกสบายมากๆนะครับแล้วก็อยู่ติดกับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโทเวนะครับหรือว่าทาง ถนนวิภาวดีนะครับตัดผ่านหน้าเลยครับสะดวกสบายไม่ต้องเข้าซอยนะครับที่จอดรถด้านในเราก็มีนะครับก็นี่เป็นอาคารสำนักงานใหม่นะครับสำนักงานใหญ่ของเรานะครับดอนเมืองที่จะเปิดให้บริการกับสมาชิกของ CCI เร็วๆนี้ครับเอาละครับมาเข้าสู่ช่วงของข่าว อื่นๆนะฮะที่ผมนำมาฝากกันนะครับข่าวแรกนะฮะต้องบอกว่าผมอยากจะขออนุญาตแสดงความยินดีนะฮะแสดงความยินดีนะครับเพราะว่า ต้องบอกว่าในยุคที่โควิดระบาดนะครับทุกๆคนนั้นเศรษฐกิจตกต่ำนะครับทุกคนออกไปไหนไม่ได้นะครับแต่สามารถที่จะทำงานออนไลน์นะครับทำงาน อยู่ที่บ้านนะครับก็สามารถที่จะสร้างรายได้กับ CCI ได้ถ้าไม่งั้นคงไม่ใช่ผ่านเยอะขนาดนี้นะฮะกับผู้ที่ผ่านทริปมาลดีฟนะฮะต้องบอกว่าเราเก็บคะแนน 10 เดือนเพิ่งจะผ่านมาได้แค่ 8 เดือนนะครับ8 เดือนอันนี้ที่ผมโชว์ให้นี่เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับที่เก็บคะแนนมาแค่ 8 เดือนผ่านทริปของเราไปแล้วต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยผ่านทริปของเราไปแล้วประมาณ 50 กว่าคนโอ้โห 50 กว่าสิทธิ์นะฮะที่ได้ไปมาลดีฟผ่านมาแล้ว 8 เดือนนะฮะผ่านแล้ว 50 กว่าสิทธิ์นะฮะยังเหลือเก็บคะแนนอีก 2 เดือนนะครับแปลว่ามีผ่านมากกว่านี้แน่นอนนะฮะก็อย่างหน้าค่าตาที่เราเห็นกันครับก็คือเป็นผู้นำระดับสูงของเราหมดเลยนะครับที่เป็นผู้นำ CCI ของเรานะครับทั้ง Crown Ambassador ทั้ง 3 รหัสนะเป็น Diamond แล้วก็ตำแหน่งต่างๆนะครับก็มีหลากหลายครับวันนี้ที่ผ่านทริปมาลดีฟนะครับก็แสดงความยินดีกับทุกๆท่านเลยนะครับบางท่านนะฮะอาจจะ ไม่ได้ขึ้นชื่อตรงนี้ให้นะครับบางท่านเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าบางท่านเนี่ยยังอาจจะเหลือคะแนนอีกนิดๆหน่อยๆนะครับเชื่อว่าอีก 2 เดือนที่เหลือเนี่ยน่าจะผ่านอย่างแน่นอนนะครับก็นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนที่มาแสดงความยินดีนะครับถัดจากทริปมาลดีฟนะฮะถัดจากทริปมาลดีฟก็เป็นทริป ล่องเรือยอชต์พัทยานะทริปล่องเรือสุด exclusive นะฮะเพราะว่าล่องเรือยอชต์สุดหรูเลยนะครับกับทริปพัทยานะครับขอแสดงความยินดีนะฮะปิดคุณสมบัติไปแล้วนะครับเมื่อ 28 กุมภาพันธ์นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านทริปทุกท่านเลยนะครับก็โชว์หน้าค่าตาอย่างที่เห็นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ผ่านทริปของเรานะครับต้องบอกว่าเตรียมตัวนะฮะไปเที่ยวฟรีพักหรูอยู่สบายกินแบบ 5 ดาว 7 ดาวนะครับกับ CCI ของเรากันได้เลยนะครับเร็วๆนี้นะฮะเดี๋ยวรอสถานการณ์คลี่คลายอีกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะไปร่องเรือ Exclusive นะฮะแบบสุดหรูนะฮะเรือยอชต์นะครับที่พัทยากันนะครับแล้วมาถึงอีกข่าวหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของนักธุรกิจ CCI ทุกคนเลยนะครับกับผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะที่เราเปิดตัวกันในเดือนนี้นะฮะก็เอาผลิตภัณฑ์แรกก่อนเลยนะฮะก็คือไอโซเคอร์มาคอลลาเจนนะไอโซเคอร์มาคอลลาเจนนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลนะครับข้อเข่าเอ็นข้อเข่านะครับซึ่งต้องบอกว่ามาแทนที่ไอโซเคอร์มานะครับเราเพิ่มคอลลาเจนเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเกี่ยวกับเรื่องของดูแลกระดูกอ่อนข้อต่อน้ำเลี้ยงข้อต่อต่างๆนะครับก็สามารถที่จะช่วยบรรเทาอาการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อเข่าอักเสบข้อเข่าเสื่อมนะครับก็เป็นไอโซเคอร์มาคอลลาเจนเป็นสารสกัด curcuminoids นะครับจากขมิ้นชันนะครับแล้วก็เสริมคอลลาเจน UC2 เข้าไปนะครับก็นี่เป็นผลิตภัณฑ์แรกนะฮะก็มีข้อมูลของผลิตภัณฑ์นะครับที่ให้กับทุกๆท่านนะฮะผ่านทาง CCI Cloud ก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดนะฮะดาวน์โหลดได้ที่ CCI Cloud นะครับก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ไอโซเคอร์มาคอลลาเจนนะครับก็มีจำหน่ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมีโปรโมชั่นด้วยเดี๋ยวผมบอกให้ท้ายรายการแล้วกันนะครับโปรโมชั่นของเรามีอย่างแน่นอนสำหรับไอโซเคอร์มาคอลลาเจนนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์แรกนะฮะที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะที่มาบุกตลาดในปี 2564 นะครับผลิตภัณฑ์ที่2นะฮะพลาดไม่ได้เลยนะครับก็คือผลิตภัณฑ์เรียกว่า Green Perla Plus นะครับ Green Perla Plus นะครับ Green Perla Plus นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ Green Perla เก่าเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่าอันนี้นะครับเราปรับปรุงสูตรใหม่นะครับเพราะว่า Green Perla Plus สูตรเก่าเนี่ยอาจจะเรื่องของความกระจ่างใสนะครับอาจจะน้อยนะฮะตัวนี้เราก็เพิ่มในเรื่องของตัวกราวเครือขาว แล้วก็วิตามินซีนะครับก็จะสามารถที่จะช่วยให้ผู้หญิงวัยทองนะฮะผู้หญิงวัยทองนะครับกลับมาสาวเปล่งปลั่งนะครับผิวพรรณดี ผิวพรรณกระจ่างใสนะครับเพิ่มความกระจ่างใสเข้าไป ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องบอกว่าคุณสุภาพสตรีนะฮะที่เป็นสุภาพสตรีวัยทอง 45 ปีขึ้นไปนะครับก็สามารถที่จะรับประทานกรีนเคอร่านะครับเพื่อที่จะลดอาการวัยทองนะครับลดอาการวัยทองพวกอาการวูบวาบต่างๆนะครับอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวนะครับแล้วก็แถมทานตัวนี้ยังได้ในเรื่องของ ผิวพรรณกระจ่างใสเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะครับก็คือกรีนเพอร่าพลัสลูกกล่องสวยงามสีชมพูสดใสนะครับเหมาะสำหรับคุณสุภาพสตรีเป็นอย่างยิ่งเลย ต้องบอกว่าวัยทองไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะครับเปิดจำหน่ายแล้วเช่นกันนะครับเมื่อ 1 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมีโปรโมชั่นให้ท้ายรายการด้วยเช่นกันนะครับผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะครับต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าคิดค้นวิจัยและก็รอคอยนะครับตามคำเรียกร้องเป็นเวลาพอสมควรเลยทีเดียว ตอนนี้นะฮะงานวิจัยนะครับได้ถูกคิดค้นออกมาแล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์มากๆยังไม่เปิดจำหน่ายนะครับวันนี้ผมนำมาให้ยนโฉมกันเป็นครั้งแรกนั่นก็คือตัวนี้เลยครับ ผลิตภัณฑ์ลิจิ ลิจินะฮะลิจิคืออะไรครับก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่ช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของริดสีดวงทวารนั่นเองนะครับริดสีดวงนะครับวันนี้ต้องบอกว่าใครที่เป็นติ่งนอกติ่งในช่องแคบอะไรต่างๆนะครับที่บอกว่าโอ้ปวดทรมานเหลือเกินเวลาเข้าห้องน้ำนะครับไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับกับผลิตภัณฑ์ของท่านดร.ณัฐพล โพวิจิตรนะฮะได้คิดค้นวิจัยโดยสถาบัน NSPI นะครับกับผลิตภัณฑ์ที่ออกมานะครับริจิเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารริจินะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลนะฮะโรคริดสีดวงทวารโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นมีติ่งเนื้อนะครับ เวลาเข้าห้องน้ำนะครับก็ปวดแสบปวดร้อนนะฮะวันนี้ไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะครับทานลิจิของเรากล่องเดียวรู้เรื่องแน่นอนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเป็นผลงานวิจัยของสถาบัน NSPI แล้วก็เป็น 3 ตัวนี้นะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่มาบุกตลาดกันในช่วงปี 2564 ก็สามารถที่จะ ไปทำตลาดนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า 3 ตัวนี้นะครับมีประสิทธิภาพนะครับที่เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นไอโซเคอร์มาคอลลาเจนนะครับที่พัฒนาสูตรมาจากไอโซเคอร์มาที่เรารับประทานกันนะครับก็เพิ่มสูตรเสริมคอลลาเจนนะฮะเกี่ยวเรื่องของ น้ำเลี้ยงนะฮะกระดูกอ่อนข้อต่อนะครับแล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์กรีนเพอร์ล่าพลัสนะครับก็ได้ดูแลเรื่องของผู้หญิงวัยทองสุภาพสตรีวัยทองต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ ช่วยบรรเทาอาการวัยทอง แล้วก็ทำให้เพิ่มความขาวกระจ่างใสด้วย แล้วก็ที่สำคัญผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ต้องบอกว่าเปิดจำหน่าย 15 มีนาคมนะครับวันนี้ผมมาแนะนำให้รู้จักก่อนนะครับมีโปรโมชั่นอย่างแน่นอนนะครับผลิตภัณฑ์ลิจินะฮะก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับลิซีดวงทวารนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่า ใครที่เป็นนะมีปัญหาทั้ง 3 โรคที่ผมกล่าวมานะครับก็สามารถที่จะติดต่อกับนักธุรกิจของ CCI ของเรากันได้เลยนะครับและสำหรับข้อมูลนะฮะรวมทั้งสื่อประชาสัมพันธ์นะครับ ad โฆษณาต่างๆของทั้ง 3 ผลิตภัณฑ์นี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดกันได้แล้วนะครับที่ CCI Cloud นะครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้ทำการตลาดแล้วก็ ทำตลาดของผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 ตัวที่ผมกล่าวมานะครับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ผ่านไปนะครับผมมีอีกข่าวดีหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือนะครับต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือสร้างเงินล้านของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับให้บริการสมาชิกนั่นก็คือเว็บ Recruit นะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นเฝ้าใฝ่ฝันและก็รอคอยเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับเว็บ Recruit คืออะไรครับเว็บ Recruit ก็คือช่องทางนะครับที่นักธุรกิจไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับสามารถที่จะนำเว็บ Recruit ตัวนี้นะฮะไปทำการโฆษณานะครับแล้วก็รับสมัครนะครับผู้ที่สนใจธุรกิจนะครับเพราะนะว่าในเว็บ Recruit ของเรามีอะไรบ้างไปดูกันครับเว็บ Recruit ของเรานั้นนะครับก็ประกอบไปด้วยดูนะฮะหน้าจอตามผมไปเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือสร้างรายได้นะครับที่จะสามารถสร้างรายได้ออนไลน์อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของข้อดีของธุรกิจนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือสร้างเงินล้านนะครับโดยเฉพาะการบริการของ Dropship นะฮะที่ให้บริการในเรื่องของการจัดส่งสินค้าให้กับสมาชิกที่ก็รองรับไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จนะฮะผู้ที่มีรายได้นะฮะต้องบอกว่าหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านต่อเดือนกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นผู้ที่นำเว็บตัวนี้ฮะไปทำการโฆษณานะครับทำการโฆษณาซึ่งเว็บตัวนี้ต้องบอกเลยครับมันสามารถที่จะ call to action call to action คืออะไรครับก็คือคนที่สนใจนะครับพอเอาเว็บนี้เปิดดูเว็บนี้แล้วคนที่สนใจสามารถที่จะกรอกข้อมูลการสมัครแล้วลิงก์ข้อมูลของการสมัครจะส่งตรงนะฮะถึงนักธุรกิจที่เป็นเจ้าของเว็บนี้นะครับซึ่งผมจะมาบอกครับว่าวิธีการที่จะทำสมัครใช้งานเว็บนี้ใช้งานอย่างไรนะครับใช้งานง่ายๆครับเริ่มต้นนะครับวิธีการเข้าใช้งานเว็บ Recruit นะครับจะเอาเว็บ Recruit นี้ไปใช้ให้เป็นเว็บ Recruit ของตนเองนะครับก็คือเข้าสู่ระบบครับได้ 2 ช่องทางด้วยกันนะครับก็คือเข้าสู่ไม่ว่าจะเป็น Line OA หรือว่าจะเป็นเข้าทางด้านของเว็บไซต์ก็กด คลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบนะฮะแล้วก็ระบบเนี่ยจะมี 3 แบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ Member เรื่องของ Dropship เรื่องของ Cloud นะครับเราก็เข้าไปสู่ของระบบ Member พอเข้า Member แล้วนะครับก็เป็นหน้าค่าตาอย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับก็คือเข้าไปใส่รหัสสมาชิกพร้อมกับ password ของเรา 4 ตัว แล้วก็กรอกหมายเลขความปลอดภัย 6 ตัว แล้วก็คลิก Login นะครับพอ Login เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะขึ้นมาที่หน้าของเราเองใช่ไหมครับจะมีชื่อของเรานะครับมีชื่อตำแหน่งของเรานะครับให้เราคลิกไปที่แถบจัดการข้อมูลนะฮะด้านขวาสามเหลี่ยมด้านขวานะฮะแถบจัดการข้อมูลพอคลิกแถบจัดการข้อมูลแล้วนะครับจะมีแถบเมนูขึ้นมานะครับให้เราคลิกไปที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัวเพื่ออะไรครับ บางครั้งเรากรอกข้อมูลส่วนนี้ไว้นานแล้วข้อมูลไม่เป็นปัจจุบันนะครับการที่เราไปแก้ไขข้อมูลส่วนตัวเนี่ยก็คือข้อมูลที่เราแก้ไขตรงนี้ครับจะถูก นำไปใช้ในเว็บ Recruit นั่นเองหมายความว่าเวลาที่ call to action ของเว็บ Recruit เนี่ยก็จะลิงก์มาที่เบอร์โทรนี้ลิงก์มาที่ไลน์นี้ส่งกลับไปที่อีเมลนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากๆต้องเข้าไปแก้ไขข้อมูลส่วนตัวให้เป็นอัปเดตล่าสุดถูกต้องเพื่อที่จะนำมาใช้นะครับก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับเบอร์โทรศัพท์บ้านอาจจะไม่ต้องกรอกก็ได้ถ้ามีก็กรอกไปเบอร์โทรศัพท์มือถือจำเป็นมากต้องกรอกนะครับอีเมลต้องกรอก Line ID ต้องกรอกที่สำคัญ Facebook ต้องกรอกนะครับเพราะว่ามันจะเป็นช่องทางในการติดต่อเพื่อที่คนสนใจธุรกิจแล้วจะตอบกลับมาเพื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วกดบันทึก1ครั้งนะครับเท่านั้นเองนะครับก็เท่ากับเป็นการอัปเดตข้อมูลของตนเองแล้วหลังจากนั้นครับให้กลับสู่หน้าเมนูหลักนะฮะกลับสู่หน้าเมนูหลักแล้วคลิกที่ปุ่มเมนูนะฮะที่เป็นขีด3ขีดนะฮะปุ่มเมนูขีด3ขีดนะฮะก็จะปรากฏแถบเครื่องมือนะฮะแถบเครื่องมือนะครับแล้วก็ เลื่อนลงมาครับจะมี เรียกว่าเป็น แถบเครื่องมือที่เพิ่มขึ้นนะฮะก็คือเขียนว่าเว็บ Recruit นี่แหละครับอันนี้แหละครับคือสิ่งที่จะเข้าไปใช้งานเว็บ Recruit ได้ก็คลิกเข้าไปเลยครับที่คำว่าเว็บ Recruit นะฮะพอคลิกเข้าไปแล้วนะครับจะมีให้ใส่2ตัวด้วยกันตัวแรกเนี่ยคือพอคลิกเข้าไปปั๊บเนี่ยตัวเนี้ยที่คำว่าคัดลอกเนี่ยครับก็คือลิงก์นะฮะที่นักธุรกิจแต่ละท่านนะครับเป็นลิงก์ส่วนตัวนะครับไม่เหมือนใครนะครับ10 คนก็10ลิงก์100คนก็100ลิงก์1,000คนก็1,000ลิงก์นะครับลิงก์แต่ละลิงก์นะครับเป็นของส่วนตัวนะครับจะไปใช้ลิงก์ของคนอื่นไม่ได้ต้องใช้ลิงก์ตัวนี้ของเราเท่านั้นถึงจะเป็นเว็บ Recruit ของเราเพราะว่าเว็บ Recruit นี้จะมีทั้งชื่อเบอร์โทร call to action อีเมลของเรานะครับที่ข้อมูล เรียกว่าข้อมูล backup ที่เวลาคนสนใจธุรกิจแล้วเนี่ยเขาจะข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งกลับไปที่ลิงก์นี้นั่นเองดังนั้นเพราะนั้นเราสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับไปแปะไว้ในโฆษณาต่างๆของเรานะครับเพื่อรับสมัครสมาชิกรับสมัครคนเรียกว่าเว็บ Recruit นั่นเองแถมวันนี้เราตั้งค่าพิเศษให้ก็คือค่า Social Tag ค่า Social Tag บางคนไม่เข้าใจ Social Tag คืออะไรครับก็บางคนนะฮะทำการโฆษณาใน YouTube ใน Facebook นะครับแล้วก็ติด Pixel เอาไว้นั่นแหละครับ มันจะมี Pixel ID นะฮะ Pixel ID ที่เกิดขึ้นจากการที่เราไปทำ Social Tag เราก็สามารถนะฮะเพิ่มเติมนะครับ Copy Social Tag ของเรามาวางไว้ตรงนี้นะครับตัวเว็บ Recruit นี้ก็จะไปทำการ Tagging นะฮะไปทำการติด Pixel ให้กับทุกๆเว็บที่เราเข้าไปใช้งานนั่นเองนะครับถ้าใครไม่มีไม่ต้องตกใจก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นบริการพิเศษที่เราแถมให้นั่นก็คือวิธีการใช้งานของเว็บ Recruit นะครับต้องบอกว่า ถึงวันนี้ทุกคนสามารถเข้าไปทดลองใช้ได้แล้วนะครับ ไปทดลองใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปทำการตลาดวันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เว็บ Recruit นะครับวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ ผมได้ส่งให้ในกลุ่มของนักธุรกิจเรียบร้อยแล้ว หรือว่าจะเข้าไปดาวน์โหลดที่ CCI Cloud ก็ได้ด้วยเช่นกันวิธีการใช้งานนะครับแบบละเอียดนะครับ สามารถเข้าไปศึกษา แล้วก็ทดลองใช้งานกันได้เลยนะครับ อีกข่าวหนึ่งครับวันนี้ มาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ พิเศษนิดนึงครับ ในช่วงโปรโมชั่นของเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นของ End User นะฮะโปรโมชั่น End User คืออะไรครับ ก็คือผู้ที่ ลูกค้าทั่วไปครับที่ไม่ใช่สมาชิกของ CCI สามารถซื้อสินค้าของ CCI นะครับจากนักธุรกิจของเราได้ในราคาพิเศษมีโปรอะไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มต้นที่โปรแรกนะครับก็คือโอลิซ่า Q10 นะครับ2กล่องนะครับปกติ 1,900 บาทนะครับแต่วันนี้ซื้อ 2 กล่อง 1,900 บาท ส่งฟรี เราแถม MULVIN นะครับวิตามินรวมให้ไปอีก 1 กระปุก อันนี้เรียกว่าผู้ที่เป็นสมาชิกเป็นไม่ใช่สมาชิกนะฮะคนที่เป็นบุคคลทั่วไปลูกค้าทั่วไปลูกค้า end user ก็จะได้รับโปรโมชั่นนี้เช่นกันครับในราคา 1,900 บาท จัดส่งฟรีแถม MULVIN ไป 1 กระปุกนะฮะโปรที่ 2 ก็คือผลิตภัณฑ์อาชิตองโกนะฮะอาชิตองโกปกติ 2 ขวดเนี่ย 3,200 บาท วันนี้ 2 ขวด 3,000 บาทไม่พอครับ แถมไวเลอตองนะฮะเอาไปต้านไวรัสในช่วงการระบาดช่วงนี้ก็เป็นไวเลอตองไปรับประทานกันด้วยแถมฟรีไปอีก 1 กระปุกนะฮะในราคา 3,000 บาทนะครับก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับ บุคคลทั่วไป End User ก็สามารถจัดซื้อได้ด้วยเช่นกันครับ อีก 1 โปรนะครับมี 2 แบบต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ อันแรกนะครับคือไอโซเคอร์มาคอลลาเจนนะครับเรามีโปรนะครับการจัดซื้อราคาพิเศษนะครับ1กล่อง 2 กล่อง 3 กล่อง 4 กล่อง 5 กล่องนะครับถ้าซื้อ 5 กล่องเนี่ย 4,750 เราแถมฟรีให้อีก 1 กล่องนะครับนี่คือโปรเฉพาะไอโซเคอร์มาคอลลาเจนนะครับไอโซเคอร์มาคอลลาเจนคนอยากที่จะไปทานดูแลเรื่องเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าอักเสบนะครับก็ซื้อไอโซเคอร์มาคอลลาเจนไปได้ ส่วนอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับเป็นโปรโมชั่นที่แยกกันนะครับ end user แยกกันนะครับก็คือซื้อ 2 กล่องนะ2กล่องนะครับปกติกล่องละ 950 บาท 2 กล่อง 1,900 นะครับแต่ว่าเรา จัดส่งให้ฟรีนะฮะไม่เสียค่าจัดส่ง แล้วก็แถมเลอแล็กซี่ขนาด 15 กรัมไปอีก 1 หลอด เรียกว่าทั้งทาทั้งถูทั้งทานนะฮะร่วมกันเลย อันนี้แยกโปรโมชั่นกันนะครับ ก็คืออันนี้จัดซื้อแบบ 2 กล่องนะฮะจัดซื้อ 2 กล่องทีเดียว 1,900นะครับจัดซื้อ 2 กล่องทีเดียว 1,900นะครับส่งฟรีรับเลอแล็กซี่ 15 กรัมแถมไป 1 หลอดนะครับแต่ถ้าต้องการจะใช้โปรโมชั่นในเรื่องของ 5 แถม 1 นะฮะก็จะมีโปรโมชั่น 5 แถม 1 คือไอโซเคอร์มาคอลลาเจน 5 กล่อง แถม 1 กล่องในราคา 4,750 บาท อันนี้ก็เป็นโปรพิเศษ แต่อันนี้จะไม่มีของแถมเป็นเลอเล็กซี่นะครับ แต่ว่าจะเป็นการแถม5กล่องแถมไอโซโกมาคอลลาเจนไปเลย 1 กล่อง ไม่มีแถมเลอเล็กซี่ แต่ถ้าใครต้องการแถมเลอเล็กซี่ก็ซื้อชุด 2 กล่องนะครับในราคา 1,900 บาท แถมเลอเล็กซี่จัดส่งฟรีนั่นเองครับ เอาละครับมาถึงโปรโมชั่นของนักธุรกิจกันบ้างนะครับ เดือนนี้โปรโมชั่นนักธุรกิจมากมายเลยทีเดียวครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มต้นกันด้วย ไอโซโกมาคอลลาเจนนะครับวันนี้ซื้อ 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่องในราคา 150 PV นะครับแล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งก็คือเอาไว้ขายให้กับ End User นะครับเราก็มีโปรโมชั่น 2 กล่องนะครับแถม เลอเล็กซี่ 15 กรัม 1 หลอดนะครับในราคา 100 PV นะครับก็ไปจัดซื้อกันได้นะครับอีกโปรหนึ่งก็คือโปรเกี่ยวเรื่องของโอริซ่านะครับ2กล่องแถม MULVIN นะครับก็สามารถที่จะจัดซื้อเพื่อที่จะไปจำหน่ายให้กับ End User นะครับก็มีการแถมฟรีนะครับด้วยเช่นกันนะครับเป็นโปร 2 แถม 1 นะครับ100 PV นะฮะ100 PV อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ อาชิตองโกนะครับก็เป็นโปรแถมไวเลอตองนะครับโปรแถมไวเลอตองเอาไว้จำหน่ายให้กับ End User จำหน่ายให้กับบุคคลทั่วไปนะครับบริษัทก็แถมของแถมไปให้นะครับ2แถม ไวเลอตอง 1 กระปุกนะครับในราคา 160 PV นะครับโปรโมชั่นอีกอันหนึ่งก็คือเป็นโปรโมชั่นเกี่ยวกับเรื่องของ เลอลักนะครับก็มีทั้งเลอลัก Hydro Fresh Sunscreen Care sunscreen นะครับเป็นครีมกันแดดนะครับก็ซื้อ 1 แถม 1 นะครับแล้วก็เลอลัก Facial Cleansing Gel นะครับก็ซื้อ 1 แถม 1 นะครับราคา 50 PV และ 30 PV นะครับอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของเคอร์มาแม็กนะครับโคมาแม็ก6กล่องแถมอิชิคอฟฟี่นะฮะเป็นกาแฟนะครับปรุงสำเร็จของ CCI นะครับอิชิคอฟฟี่1กล่องนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นเลอเล็กซี่10 หลอดนะฮะ10 หลอดแถมฟรี 1 หลอดนะฮะ10 กล่องแถมฟรี 1 กล่องนะครับ150 PV นะครับอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับก็เป็นโปรโมชั่นยอดนิยมด้วยเช่นกันนะครับสำหรับโทเมซิงพลัสนะครับโทเมซิงพลัส2นะครับ5กล่องแถมฟรี 1 กล่องนะครับแล้วก็ที่แรงไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือไวเลอตองนะฮะไวเลอตองนะครับต้านไวรัสต่างๆ ก็ 5 กล่องแถมฟรี 1 กล่องในราคา 250 PV นะครับมีโปรอีกครับสำหรับสินค้าใหม่ที่ผมบอกไปนะครับก็คือเรื่องของกรีนเพอร์ล่านะฮะกรีนเพอร์ล่าพลัสนะครับเราก็มีโปรให้ด้วยนะครับ3กล่องแถมฟรี 1 กล่องเอาไปทำตลาดกันได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีวิตามินรวมนะฮะวิตามินรวม MULVIN นะฮะที่เราเป็นสินค้าใหม่เป็นวิตามินรวมของเรานะครับก็ 5 กระปุกแถมฟรี 1 กระปุกด้วยเช่นกันในราคา 250 PV นะครับนั่นก็เป็นโปรโมชั่นทั้งหมดนะฮะของ CCI นะครับรวมทั้งท่านที่จัดซื้อนะฮะด้วยบัตรเครดิตนะฮะรูดบัตรเครดิตนะครับหรือว่าเป็นซื้อสินค้าหน้าเว็บด้วยบัตรเครดิตนะฮะค่าธรรมเนียมการรูดบัตรเครดิตนะฮะก็ยังฟรี 0% นะครับแปลว่า ไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการรูดบัตรเครดิต รูดเท่าไหนจ่ายเท่านั้นนะครับในบัตรเครดิตก็สามารถที่จะใช้บริการต่อไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม นั่นก็คือโปรโมชั่นทั้งหมดของเดือนมีนาคมที่ผมนำมาฝากครับ และนี่ก็คือรายการ CCI News นะครับกับผมธนภัทรจัดเต็มนะครับซึ่งต้องบอกว่า อีกไม่กี่อึดใจนะครับจะได้ต้อนรับนะครับสมาชิกใหม่ๆนะครับแล้วก็สมาชิกทุกๆท่านเลยนะครับนักธุรกิจทุกๆท่านเลยนะครับเข้าสู่อาคารโพวิจิตรนะครับวันนี้ผมเลยมาจัดเต็มกันที่อาคารโพวิจิตรให้ทุกๆท่านนะครับได้เห็นถึง ความคืบหน้านะครับบอกว่าแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของ CCI ว่าเราจะมีอนาคตที่สดใสมีความสำเร็จร่วมกันในอนาคตข้างหน้าอันเร็วนี้นั่นเองครับแล้วก็ผมหวังว่าเราจะได้มีโอกาสเรียนเชิญนะครับทุกๆท่านนะครับมาร่วมในพิธีเปิดอาคารเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะบอกกันข่าวดีกันอีกครั้งหนึ่งว่าเปิดอาคารเมื่อไหร่เมื่อไหร่ยังไงได้มีโอกาสเชิญชวนมาอย่างแน่นอน ได้มาชมความสวยงามของอาคารโพวิจิตรกันอย่างแน่นอน วันนี้เวลาCCI ของผมหมดลงแล้วครับกับผมธนภัทรจัดเต็มลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ